เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เราไปไหนต่อ
ขึ้น
เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
โอ้โหฟ้าเจดีย์ต้องใช้เครื่องมือขึ้นไปทิ้งด้วย
นี่นะครับเราไหว้ ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย
เราทำกิจกรรมไปเลย
ใช่ ขึ้นไป บันไดค่อนข้างชันนะครับต้องระวัง เราเดินสักรอบหนึ่งนะครับยกมือพนมมือไหว้โบสถ์หน่อยนึง สาธุ เดินไปกับน้องเฌอเบ็ทนะครับ น้องเฌอเบ็ทเมื่อยไหมคะ ไม่เมื่อยเหรอ เก่งจังเลยโอ้โหข้างบนลมเย็นเนาะ โหดูดิ โอ้โห เราอยู่ใกล้มากเลยนะ
พ่อเอ็มเคยเขากระดิ่งอ่ะ
อ๋อลมพัดเฉยๆค่ะ เราก็เดินกันไปอย่างนี้นะครับ หาวิวสวยๆ
หลายองค์มาก
มีพระด้วยให้เราไหว้ยกมือไหว้ได้หมดเลยนะลูกนะ เก่งมากเลยค่ะ โอ้โหตอนนี้แดดก็ สวยงามเลยนะครับ เคาะอย่าเพิ่งไหน อ้าวน้องเฌอเบ็ทหายไปไหนอ่ะ อ้าวเคาะเลย โอเค3 ที ไปกันต่อไปกันต่อ ว่าจะเคาะให้ครบทุกอันเลยไหมเนี่ย
ขอให้ครบทุกอันเลย
โอเค
3 ครั้ง
ไป ไป3 ครั้งแล้ว โอ้โห พอครบทุกอันก็จะรวยแล้วมั้งเนี่ย โอเค โอ้โหเราจะวนครบรอบแล้วนะ โอเคเก่งมาก
เราจะไปไหนต่อ
แล้วก็เดินวนให้ครบรอบไง
จะไปเจดีย์เหรอ
ใช่ โอ้ตรงนี้มีที่ให้เราเข้าไปนมัสการ พระนอนองค์ใหญ่เลยนะข้างในมีพระนอนนะเห็นไหม
ขอเราขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
อ่ะขึ้นไปดูสิอ่ะถอดรองเท้าก่อนนะ
ขึ้นไปดู
พระนอน
พระนอน
ทำไมพระถึงนอนรู้ไหม
ไม่รู้
ง่วง นี่ครับนี่คือพระนอนที่บริเวณรอบองค์พระปฐมเจดีย์นะ ใหญ่และสวยมากเลยนะครับ ให้น้องเฌอเบ็ท ทำบุญอีกดีกว่าอ่ะน้องเฌอเบ็ทเรามาหยอดเหรียญดีกว่านะ อ่ะหยิบมาหนึ่งกระปุกค่ะ
อีกไหม
อันหนึ่งเลยอ่ะแล้วหยอดใส่ให้ครบเลย
อันนี้หยดเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ใส่ตู้ก่อน เขาเรียกว่าการ ใส่บาตร108นะครับสะเดาะเคราะห์มีทั้งใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้ อ่ะช่วยกันใส่ให้ครบเดี๋ยวเพิ่มใส่ด้านหลังให้ ใส่ให้ครบทุกอัน ตรงนี้ก็เดี๋ยวเรียก โอ้โหใส่ไม่หมดแน่เลยนะ ช่วยกันใส่นะ
เอ็มให้หนูทำด้วยสิ
ทำเลย อันไหนใส่แล้วก็ไม่ต้องใส่อันที่มันไม่ครบ
เพราะเอ็มไม่กินหนูเผลอทำวันนี้ สาธุ
สะเดาะเคราะห์ละ สาธุ
คนตอนนี้แล้วก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
แล้วก็แวะเข้าไปไหว้พระนอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินกันวนต่อให้ครบรอบดีกว่านะ ไป เห็นไหม เห็นไหม นี่ อยู่รอบๆเลย ไปเดินกันต่อ
เรื่องเหรอ คืออะไรอ่ะ
หยอดน้ำมันตะเกียง ไปเดินมาลูก อันนี้เราอยู่อีกฝั่งนึงแล้วนะอีกด้าน
หนูเริ่มร้อนแล้ว
เดี๋ยวเราวนกลับไปข้างหน้า
พ่อเอ็มมีน้ำอะไรให้หนูกินไหม
ไม่มีต้องกลับไปที่รถอย่างเดียว
ป๊าป๊า
ไหว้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 เลยไหว้
ป๊า
น้องเฌอเบ็ทกำลังทำภารกิจ ตีระฆังให้ครบทุกอัน
น่าเชื่อเป็นมา
ไหว้เข้าไปในโบสถ์ไหว้นะ
ภารกิจของน้องเชอเบตยังไม่จบสิ้น
จะหมดแรงแล้ว
ยังไม่หมด
อ๋อไม่ต้องไปแรงมือก็ได้ โอ้โห เร็วอันจะใกล้หมดแล้ว ไม่เอา โอ้ย ครบแล้วอันสุดท้ายหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหน้องเฌอเบ็ทตีครบเลยนะครับ อ่ะ เรา ยกมือไหว้พระปฐมเจดีย์ครั้งหนึ่งลูก สาธุ 1 2ไปแล้ว
ไปกัน วันนี้จะไปบอกมาม่าว่าเราSHERBET FUNNYทำดีมาก
น้องเฌอเบ็ทฟันนี่ตีระฆังจนครบ ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับกับน้องSHERBET FUNNYนะครับวันนี้พ่อเอ็มก็ มาพาน้องเฌอเบ็ทตีระฆังครบทุกวันไหม ครบไหม
ครบเลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ร้อนไหมคะ
ร้อนค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหาแม่โอกันนะ ก็ อันเฌอเบ็ทนั่งก่อนนั่งก่อน เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกค่ะพ่อเอ็มพาหนูไปซื้อขนมได้ไหมคะ
ได้เลยวันนี้เก่งมากมองกล้องด้วยมองกล้องคุยกับเพื่อนๆด้วย
วันนี้หนูทำ
ภารกิจ
ภารกิจสำเร็จค่ะเพราะว่าหนูทำไปทุกอัน
ตีระฆังครบเลยเนาะ
ครบเลย
โอเคเก่งมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องSHERBET FUNNYนะครับ
บ๊ายบาย
นานๆพ่อเอ็มจะมาถ่ายกับน้องเฌอเบ็ทนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเฌอเบ็ทด้วยนะ บ๊ายบายครั
ร้อนมากบ๊ายบาย
บ